นี่วันนี้วันอะไร
วันแม่
เฮ้ย ใช่เหรอ วันแม่ทำอะไรอ้วนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
วันแม่ทำอะไร
ว่ายาย
อ้าวไหว้ยายเอาไปไหว้ยายยายนั่งอยู่ตรงนู้น
นี
สวัสดีค่ะ
่
อ่ะ
แม่ทำไง บอกไป
รักแม่บอกรักแม่ยัง
อ่ะลงลงลง
รักแม่จังเลยบอกดิ
รักแม่จังเลย
เอ้ยเอ้ย
ปวด
อ่ะพี่บูเอา
เย้รักแม่จังเลย
เอ๊ะโอ้ยคืนขนาดโอ้
โอ้ย
ยพี่จะปูคืน ว้าย อะไรเนี่ย
มากินอะไรมา
กินน้ำพริก อืมอ่ะทำไง
จับตีนแม่
เออ
ใครกด
ใครตก
วันแม่ปีนี้อวยพรแม่หน่อยดิอวยพรวันเกิดเอ้ยวันเกิดไม่ใช่ วันแม่อวยพรวันแม่หน่อยดิ
อ่ะทำ
ไปพอแล้ว
อวยพรแล้วทำไงอวยพรแบบไหน
ตามพี่บู ทำตามพี่บูอ่ะ
มันทำไงอ่ะ
บอกดิแม่ขอให้แม่ สุขภาพแข็งแรงอะไรก็ว่ากันไปอย่างงู้นอย่างงี้ เฮ้ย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 
เอ้ย
รองเท้า
ทำไง
รองเท้ามาวางหัวเข่าก็ได้อันใจไม่เจ็บเข่า
ทำไง เฮ้ย
เนาะดูที่จะเอาไงกันทำไง
ขนาดเลยทำเอา
อ่ะบอกแม่ก็ได้ไม่ต้องอะไรก็ได้บอกแม่เลยอ่ะอวยพรแม่ก็พอละอ่ะ แล้วแต่จะทำไง
เอออ่ะตาม step เลย
นี่ โอ้ยแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
เอ้ย
หิวเข่าเลยเนี่ย
โอ้ย
นี่ร่างกายแข็งแรง
ครับ
เพราะว่าอยากกินทุเรียน
อ่ะดูดิเอาเดี๋ยวอยู่กันเนี่ยพอจะถ่ายหน้าปกกันรักแม่ข้างๆอยู่ข้างๆกันหน่อย อยู่ข้างๆกันหน่อย วันแม่ปีนี้ขอให้คุณแม่ของทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ทุกๆท่านที่เป็นแม่ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะแล้วก็เป็นที่รักของ ครอบครัวแล้วก็ขอให้มีความสุขทุก ๆ ท่านเลยนะครับ ทั้งคุณแม่และก็คุณแม่ของทุกๆท่านนะครับ
ค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ค่ะ
ปีนี้ก็ ประมาณนี้แหละนะมาอวยพรวันเกิดอุ้ยขออภัยอีกครับ อวยพรวันแม่
วันแม่
นะครับ วันแม่นะ
หรืออาจจะตรงวันเกิดของใครหลายๆท่าน
เป็นวันแม่เนาะก็ขอให้มีความสุขอ่ะ ตันบอกด้วย ขอให้มีความสุขนะครับ
ขอให้มีความสุขนะครับ
อ่ะบูด้วย
ก็มีความสุขนะครับ
อ่ะสำหรับก็เป็นกิจกรรมเล็กน้อยแล้วนะครับสำหรับวันแม่ ขอบคุณที่รับชมมีความสุขเยอะๆนะครับ ดีครับ
สวัสดีวันแม่ค่ะ